และแล้วเราก็มาถึงนะฮะวิ่งกันนานมากนะกว่าจะถึงเฉลิมบุรีนะฮะ ศรีราชานะครับท่านผู้ชมครับเด็กๆ เป็นไง
ไป
อ๋อ
จานปื้มอาจารย์ปื้ม
ระวังระวังร่วงนะ
สีชาตะวัน ชาตะวัน
ขาดหมดแล้วเนี่ยนะสภาพน่าจะนานแล้วเฉลิมบุรี
คาปิบาร่า
นี่ครับบรรยากาศ อุ้ย มีพนักงานต้อนรับมาด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฮะ ยังครับยังครับยัง อ๋อ
วินวิน วินวินวิน
ยังครับยังครับยัง มาผู้ใหญ่สองเด็กสาม กลางน้ำดีกว่าไหมเด็กๆเอามา
เลือกเลยครับเดี๋ยวจะมีพี่ไปรับออเดอร์นะ
ระวังระวังระวัง วิจะจมไหมเนี่ยลูก อย่าวิ่งอย่าวิ่งเด้อร่วงเด้อ
ไปดูแล้วเราริมๆเนาะทำลายใครดิ
โอ้ยมีให้อาหารปลาด้วยนะ อุ้ย ทุกคนดูปลาสิ ปลาใหญ่มากเลย
ไอ้ปลาปลาปลา ปลาบาลินยา
แม่มันตั้งไปทางนี้กว่า
ขอดูปลาหน่อย ปลาใหญ่มาก
อ๋อเราไม่เปิดใช่ไหม มันโอเคโต๊ะไม่ดี นะฮะนี้ดีกว่านี่เนี่ย โอ้ยปลาสวยใหญ่มาก เออ โอ้นี่ไป ไง
อันนี้นั่งสามคนเลย9 10 4 7 7 2 7 3นักเรียนเรานั่งสามคนเลย
มา
อาจารย์อาจารย์อาจารย์แม่
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งตรงไหนปื้นนั่งตรงนี้ อาจารย์อันนี้นั่งสองคนเลย จ๊อบดูอาจารย์ดูปื้มมันนั่งสองคน นั่ง มันนั่งสามคนหรือเปล่า ทำไมเรือคันนี้ไม่มีอะไรเลย ไหน คันเล็ก
ครับ
ไหน เล็กจัง อะไรเดี๋ยว
บรรยากาศนะครับท่านผู้ชม ยังไงพี่บันโอ้โหบรรยากาศอย่างเงี้ย
เต็มพ่อเห็นปลา ตรงนู้นอ่ะ
นั่งล่างทั้งรุกหกแล้ว
ปลาเพิ่มตามหนูมาเพิ่มตามปลาม่วงตามมาปลาอยู่ตรงนี้
ระวังตกนะโอ้โหปลา อาหารปลาไหม
เต็มเลย ก็มันมีอาหารปลาด้วยนะ
อาหารปลากี่บาท กี่บาท
ตามก็ดูสิ
เดี๋ยวค่อยนั่งกันเฉยๆกันลูก
กินข้าวก่อนมานั่งก่อนมา
ถ้าตกมันเอาไม่อยู่นะน้ำมันลึก
ตกก็ตายเลยนะ พี่ปื้มมา
ก็อย่าไปใกล้ระเบียงมากลูก
ขอฟังแม่หน่อยอ่ะ
เดี๋ยวสีชาร์จอยู่ครับ
ปื้มตามหนูมาหนูไม่ได้